สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะ วันนี้ก็ 15 แล้วนะคะ ที่พี่เป้ทำคลิปนี้อยู่ก็ประมาณสักเกือบบ่าย 3 โมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด คือสิฝน คือสิแดดนะพี่น้อง บ้านพี่เป้เป็นยังไงบ้างเอ่ย บ้านไหนที่โดนน้ำท่วมนะคะ เอาใจช่วยนะคะ เอาใจช่วย เห็นแล้วก็เนาะ จ้าขี้ตม อันนะ ขี้ตมมันก็หลายเนาะ บ้านพี่เป้เรียกขี้ตม ขี้โคลนน่ะทุกคน <laughs> ขี้โคลนน่ะ บ้านพี่เป้เรียกขี้ตม มันเนาะพี่น้องเนาะ เอาใจซอยเด้อจ้ะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะ วันนี้นะคะ พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ สำหรับหลายๆ คน ยังจำตาเพิ่มได้อยู่ไหมเอ่ย ซึ่งพี่เป้ก็ได้พบได้เจอตาเพิ่มนะคะ ทุกคน มาอีกแล้วเด้อ เลขตาเพิ่ม ตาเพิ่มเพิ่นมาเล่าสู่ฟังแต่เช้าๆ เป้ เป้ อัน พี่เป้เห็น ตอนแรกพี่เป้เห็นแล้วเพิ่นขี่จักรยานมา จึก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 มา จอดจึกโลดหน้าบ้าน เป้ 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 อัน กูมีแนวสิเล่าสู่มึงฟัง เพิ่นว่า อีกแล้ว ตัวว่า กูฝันเห็นเลขนั่น อู้หุย เพิ่นว่าโตแดงจึ่งขึ่ง เพิ่นว่ามึงต้องซื้อได้ เพิ่นว่าซี้แหละ จั่งใดมึงก็ต้องซื้อ พี่เป้ก็เลยถามว่า โห อันรอบบอกยานี่ 606 ผมมาบอกข่อยเลยเนาะ ได้ยินข่าวว่าถืกเลข 606 อุ้ย ได้ 5 บาท เพิ่นว่า กูได้ 5 บาท 606 กูก็ฝันอันนี้แหละ เพิ่นว่า แล้วว่า เมื่อคืนนี่กูก็ฝันอีกแหละ ฝันมานี่กูก็ อันมันเล่าสู่มึงฟัง เพิ่นว่า ตื่นเต้นแต่ว่าพ่อใหญ่อันนี้ เพิ่นโตก็เลยว่าพ่อใหญ่นี่คือตื่นเต้นแต่ว่า อันบัดหาน อันยามใดที่เจ้าบ่มาบอกข่อยนะ เจ้าถืกดีถืกดี ยามใดที่เจ้าบอกข่อยนะ ลงคลองตลอด ตัวซี้แหละ อุ้ย เพิ่นว่า กูน่ะมั่นใจขนาดว่ะ เพิ่นว่า กูมั่นใจขนาดได้ว่ามื้ออื่นนี่ วันที่ 16 นี่ กูสิถืกเลข เพิ่นว่า อัน กูน่ะฝันว่าตัวเลขน่ะแดงจึ่งขึ่ง เพิ่นว่า กูน่ะฝันว่ากูน่ะไปแน่กกแหนใหญ่ เพิ่นว่า ได้กกแหน ที่หมู่บ้านพี่เป้มันมีต้นแหน จักหม่องอื่นเขาเอิ้นกกหยังบ่จัก แต่บ้านพี่เป้น่ะเอิ้นกกแหน กกแหนใหญ่ อันกกแหนใหญ่ บัดนี้นะ ตอนแรกนะกูขี่รถจักรยานน่ะผ่านไปแล้ว กูขี่รถผ่านไปแล้ว เพิ่นว่า แล้วกูเห็นแวบโลด เพิ่นว่า ใหญ่อีหลีเด้กกแหนบ้านพี่เป้ แถวบ้านพี่เป้มันน่ะ สี่ห้าคนโอบพุ้นแหละ กูเห็นแวบว่าแดง แบบ มัน จ้าขึ้นมาโลดนะเฮ้ยเพิ่นว่า กูเลยฮะว่า คือตัวเลขเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นอัน เพิ่นรถอันขี่รถลบขึ้นไปเพิ่นว่าเพิ่นละว่าเพิ่นละเว้ากับต้นแหนนะว่า หันสิให้โชคให้ลาภก็ให้เห็นเลขเห็นเบอร์เด้อเพิ่นว่าหันเห็นเลขเห็นเบอร์แล้วก็ เดี๋ยวสิหันว่าถืกหันว่ามีโชคมีลาภเพิ่นก็สิซื้อ อันน่ะสุดนั่นสุดนี่นั่นแหละตามความฝันเพิ่นเล่าหั้นแหละเพิ่นว่านะอันน่ะมาให้เพิ่นว่า เลขนั่น มันเป็นเลขอัน 436เพิ่นว่ามันเป็นเลข436ตามนี้พี่น้อง436 36 34 46เพิ่นว่า นี่แหละมีส่ำนี้เลขนะกูว่ามันสิมาได้นี่แหละเพิ่นว่าจังได๋มันก็ต้องถือเพิ่นว่า ตัวละว่าให้มันถือน่ะข่อยสิเลี้ยงอันป้องน้อยเจ้าป้องหนึ่ง ไงเพิ่นว่าเออมึงอย่าลืมเด้อถ้ามึงถือน่ะเลี้ยงป้องน้อยกูป้องหนึ่งเด้อเพิ่นว่าแล้วก็ โฮมเงินกันซื้อ ชุดไปให้เพิ่นเด้อเพิ่นว่าซี่แหละเออขอให้มันถูกเถอะพี่เป้ว่าซี่แหละให้มันถูกเด้อเออเฮาโฮมเงินกันอยู่ดอก มึงว่าสุดอันนี้น่ะเลขบ่คะได้ถือพี่น้อง มึงว่าสุดไทยน่ะจักบาทเพิ่นว่าข่อยเบิ่งแล้วข่อยเบิ่งในเน็ตนั่น สุดท้ายน่ะสิวาง200กว่าบาทนี่แหละเฮาผู้ละครึ่งหันถือผู้ละครึ่งเออเพิ่นว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักตามบ่มักผ่านเด้อแต่เพิ่มแล้วเป็นคนที่ฝันแม่น เป็นคนที่ฝันแม่นพี่น้องเราถือเลขดูเป็นผู้เฒ่าที่ถือเลขดูเป็นผู้เฒ่าที่แบบฝันแม่นเพราะว่าเราเป็นคนวัดคนวา เราเป็นคนวัดคนวาพี่น้องมักกะตามบ่มักกะผ่านจ้ะ436 36 34และ46งวดนี้นะคะคุณชอบเลขไหนกับ16กันยายน2567นี้ไม่ว่าคุณชอบเลขไหนก็ตามไม่ว่าคุณซื้อเลขไหนก็ตามขอให้คุณโชคดีนะคะขอให้คุณเฮงและปังปัง เอาจริงๆนะ เอาใจลึกๆของพี่เป้เลยนะเอาจริงๆนะ16กันยาเนี่ยพี่เป้คิดว่าพี่เป้จะไม่ซื้อเลขรัฐบาลไทยเพราะว่าพี่เป้ บ่ถือจักเทื่อ ถือบ่ถือจักเทื่อแบบ ยาก บ่ถือมาหลายงวดเลยพี่น้องล่ะ มื้ออื่นนี่เนาะค่ะมื้ออื่นวันที่16นี่นะมันเป็นวันจันทร์ แล้วมันมีเลขลาว พี่เป้สิไปซื้อเลขลาวเอา เลขไทยกับเลขลาวมันสิมาแบบ มันสิคล้ายๆกันมันสิไหลๆมาคล้ายๆกันดอกเลขไทยกับเลขลาวนะ แต่วันจันทร์นี่ถ้าว่าเป็นเลขลาวน่ะพี่เป้น่ะสิรูด8 เพราะว่าเลขพี่เป้กับเลขของอาจารย์แอดใต้ฟ้านะ มันคือกัน พี่เป้เฮ็ดได้ 8 เฮ็ดได้ 8 เอ้า ขอให้โชคดีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับวันที่ 16 นี่เนาะ ตื่นเต้นเนาะ ว่าบ่ได้ซื้อก็สิตื่นเต้น บ่แม่นว่าฮอดมื้อมันแล้วสิไปหาหลอยซื้อเด้ บ่แม่นว่ามื้ออื่นมา บ่แม่นว่ามื้อเลขออกอะไร หวนเด้ บัดนี้ หากสิใจแข็งไว้ พี่เป้สิบ่ซื้อเลขขัดแข้งขัดขาไผ ถ้าพี่เป้ซื้อเลขใดมันอยากตุยอะนะ มันอยากตุย พี่เป้ก็เลยคิดว่า บ่ซื้อดอก บ่ซื้อดอก ถ้าซื้อเลขลาว เลขลาวพอได้ก้อมได้แก้มได้ เลขลาวน่ะ มันบ่ได้อั้นคือเลขไทย อั้นอยู่ มันเดี๋ยวนี้เลขไทย เลขลาวก็อั้นอยู่ อั้นแต่หัก อั้นหักน้อยเนาะ อั้นหักน้อย แต่อันเลขไทยนี่อั้นหลาย อั้นหลายแล้วก็จ่ายครึ่ง อั้นหลายแล้วก็จ่ายครึ่ง และตอบคำถามสำหรับหลายๆ คนที่ทักพี่เป้มา ว่าพี่เป้จะคือบ่ไปหาถ่ายคลิปอันที่เขาเจ้าเข้าทรงองค์เจ้า คืออันที่เพิ่นไปถ่ายบอกเลขบอกเบอร์แน่ อันนะ แถวบ้านพี่เป้ไม่มีนะคะทุกคน แถวบ้านพี่เป้ไม่มีแบบนั้น แถวบ้านพี่เป้ก็เหมือนแบบซุมเจ้าหั่นแหละ บ่ค่อยมีอันที่แบบว่าเข้าทรงแบบอะหยังจังซี่น่ะ บ่มี บ้านพี่เป้นี่บ่มีเลย หาบ่เห็นเลยแหละ อันนี้คือเขาเจ้าไปขอเลขแล้วมีแบบ มีร่างทรง มีนั่นมีนี่ที่เขาเจ้าไปถ่ายกันนะ แถวบ้านพี่เป้นะบ่มีเลยจ้ะ บ่มีเลย พี่เป้บ่เคยเห็นเลย ตั้งแต่พี่เป้จะเกิดมาแล้วอะ <laughs> ก็สิมีอยู่ สิว่าบ่มีเลยก็บ่แม่นดอก สิมีอยู่ตอนนั้น ตอนที่เขาเจ้าเลี้ยงหอประจำหมู่บ้าน หออันศาลปู่ตาแบบนี้นะ ประจำหมู่บ้านปีละเทื่อ ก็สิมีอยู่แค่นั้นแหละ ก็คือแบบตามหมู่บ้านทั่วไปที่เพิ่นเลี้ยงหอเลี้ยงศาลปู่ตาน่ะนะ ก็สิมีแค่นั้น แต่ถ้าแบบว่าให้แบบเข้าทรงขอเลขตลอดนี่บ่มี บ่เคยเห็นนะจ๊ะ พี่เป้ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคือหมู่เพิ่นเด้อจ้ะ เอาแบบนี้แหละ เอาแบบเฮาสะดวกแบบใดก็แบบนั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อกับ 16 กันยายน 2567 นี่ โชคดีจงเป็นของพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย